ถ้าอยากมีบ้านต้องทำอย่างไร พี่แต้วแนะนำว่าพรียอดกู้ก่อนค่ะ พรียอดกู้ พรีวงเงินว่าเราสามารถกู้ได้เท่าไหร่ สมมุตินะคะว่าเราไปดูบ้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้เป็นโครงการที่พี่แต้วรับผิดชอบนะคะ ที่ดูแลอยู่นะฉันอยากได้บ้านหลังนี้ฉันจะไปจองเลย อันนี้พี่แต้วไม่แนะนำนะคะ พี่แต้วอยากจะให้พรียอดกู้ก่อนว่าวงเงินของเราได้เท่าไหร่ วงเงินกู้ของเราจากอาชีพของเรา เป็นข้าราชการ เป็นรัฐวิสาหกิจ เป็นค้าขาย เป็นพนักงานประจำเอกชน ไม่อยากให้เราเสียเงินจองไปฟรีๆ เสียเงินดาวน์ไปฟรีๆ ถ้าเรากู้ไม่ผ่านแล้วเราถูกเจ้าของโครงการหรือว่านายหน้าบอกว่าเออจองเลยดาวน์เลย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายเรากู้ไม่ผ่าน ตัวเนี้ยจะทำให้เราเฟลนะคะ และเสียเวลาด้วยนะคะ พี่แต้วแนะนำว่าพรียอดกู้ก่อน แล้ววิธีการพรียอดกู้ทำอย่างไร แต่ว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะคะ อนุญาตให้เราอะมีหนี้ได้ประมาณ 60% ของรายได้ทั้งหมด คำนวณคร่าวๆแบบคร่าวที่สุดก่อนนะคะ เพื่อประเมินความเสี่ยงและไม่ให้เราเป็นหนี้เกินตัว 10,000 บาท อนุญาตให้คุณมีหนี้ได้ 60% เอาไปคูณ 60% แปลว่าเราจะมีหนี้ในระบบได้แค่ 6,000 บาทเท่านั้น ไปจ่ายค่าบัตรเครดิต ค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้านนะคะ ถ้าวงเงินเหล่านี้มันอยู่ใน 60% นี้ถือว่าโอเคค่ะ แต่ถ้าไม่ได้มันเกินกว่านี้นะคะ แปลว่าเรายังกู้ซื้อบ้านไม่ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราไม่ต้องคำนวณเองก็ได้ค่ะ นำเอกสารไปยื่นให้กับสินเชื่อดูก่อนก็ได้นะคะ สินเชื่อก็จะตีวงเงินมาให้ก่อนนะคะ ว่าเราได้ประมาณเท่านี้ บางทีเนี่ยอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์แบงก์นี้ อาจจะไปผ่านเกณฑ์แบงก์อื่นก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นก็เข้าไปหาสินเชื่อก่อนได้ค่ะ แต่หลาย ๆ คนก็อาจจะเกรงใจหรือว่าอาจจะไม่กล้าเข้าไปนะคะ เข้าไปเถอะ เข้าไปเลยนะคะ เขายินดี สอบถามเพิ่มเติม ใครซื้อบ้าน ใครอยู่จังหวัดอะไรบ้าง ซื้อบ้านประมาณยอดราคาเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์มานะคะ พี่แต้วก็อยากทราบเหมือนกันค่ะ ส่วนพี่แต้วอยู่เชียงใหม่ค่ะ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการไอรินสันทรายค่ะ